Day. Christmas Day is one of significant religious event in Christianity. It's what the birth of Jesus Christ. Students learning English as the first foreign language should learn and share the differences of foreign culture. According to the basic education curriculum, the Foreign Language Department is holding Christmas event on this day, so as to allow the student to see the atmosphere of Christmas Day, to attend the activities on Christmas Day, to participate in the different religious holiday, to know the history of Christmas, and to complete English skills. There are various interesting activities for the students as below. Christmas dance show from kindergarten one to primary five. Painting competitions from kindergarten one to primary six. On this auspicious moment, may have this honor to invite the director, Missus Natariya Pat Borachilapon, to kindly give an opening address in Christmas Day and blessing for teachers and students. เรียนผู้อำนวยการสถานศึกษา นางณัตริยพัฒน์วรชิลาภรณ์ครูทุกท่านและขอสวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ ดิฉันนางสาวปรางวลัยจำปาลี ครูประจำกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ดิฉันมีความยินดีและขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันคริสต์มาสในวันนี้ วันคริสต์มาสตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง คือวันฉลองวันประสูติของพระเยซู และเนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สำคัญ และจำเป็นต่อศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จึงมีงานนี้นะคะเกิดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของวันคริสต์มาส สอง เพื่อให้เปิดโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมเจ้าของภาษา สาม เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้แสดงความสามารถ และสนับสนุนให้นักเรียนกล้าแสดงออก กิจกรรมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณะครูและนักเรียน โดยร่วมกันจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมที่แสดงถึงความสามารถของนักเรียนได้แก่ การเต้นประกอบเพลง การประกวดวาดรูป การประกวดระบายสี และการทำการ์ดวันคริสต์มาส บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวเปิดงานวันคริสต์มาส ณ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนับสิ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว set up
Set up turn up เอาอีกแล้วหนึ่งสองสาม